เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนารองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากทางด้านของหลักทรัพย์ ไอ วี Global ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หุ้นไทยค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะครับ เราจะไม่พักฐานปรับฐานอะไรกับเขาบ้างเลยเหรอครับ หรือมองยังไงต่อฮะ
<laughs> ก็อย่างวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพักตัวเล็กๆนะคะ ในช่วงของกรอบเช้าวันนี้เนี่ย
เออ
แต่ว่าโดยกรอบที่เราประเมินไว้อะค่ะ
ครับ
ก็ยังคงเป็นการแกว่งตัวที่จะมีแนวโน้มไต่ระดับเป็นไปเชิงบวกต่อ แต่ว่ากรอบแกว่งเนี่ยเรามองว่าเบื้องต้นอาจจะติดกรอบแนวต้านใกล้ระดับ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดก่อน
ครับ
แล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึงระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด แต่ว่าโดยกรอบแล้วเนี่ย
อืม
เซ็ต Index ยังมีน้ำหนักไต่ไปทางด้านบวกนะคะ
ครับ
แม้ว่าอาจจะมองว่าใกล้ๆ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ อาจจะมีการขายทำกำไร แต่ว่ากรอบด้านบนก็ยังเปิดรูมไว้อีกสัก สิบ จุดไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้จะพบว่าตัวของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเราปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ประมาณสักกลางๆเดือนสิงหาจนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเราขึ้นมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะคะ
ใช่
ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยพี่ก๊อฟขอแบ่งกรอบของตลาดเป็นแบบนี้แล้วกันเพื่อเราจะได้เห็นภาพของตลาดนะคะใน เจ็ดสิบห้า จุดแรกเนี่ยเราขึ้นมาจากประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กลมๆอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กลมๆอะค่ะ มาที่ประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดเนี่ยเรามาจากเรื่องของครม.ที่มีความชัดเจนขึ้น
อืม
ใน เจ็ดสิบห้า จุดที่เหลือนะคะ ก็สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราปรับขึ้นมาด้วยประเด็นเรื่องของกองทุนวายุภักษ์
ครับ
นะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพักตัวลงไปแต่ว่าในกรอบของการพักตัวเราไม่หลุดกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งนั่นหมายความว่าตัว เซ็ต Index เองเนี่ยค่อนข้าง strong อยู่ที่ระดับเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ด้วยความคาดหมายสองประเด็นเนี้ยทีนี้ในกรอบของสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์เราเริ่มไต่ระดับแล้วก็เบรกกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดขึ้นมาได้เนี่ยด้วยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัว Digital Wallet นะคะซึ่งก็จะมีการจ่ายของกลุ่มเปราะบางนะคะทีนี้ประเด็นถัดไปเนี่ยมันจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งในรอบของสัปดาห์นี้เขาจะมีการประชุมเฟดเนี่ยทีนี้ในการประชุมเฟดรอบนี้ปรากฏว่าอัตราดอกเบี้ยถูกคาดการณ์ไปโทนเดียวกันหมดแล้วแหละว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยแต่ตัวเลขของการปรับลดเนี่ยมันเหวี่ยงตัวแต่ว่าน้ำหนักในตอนท้ายๆเนี่ยมันให้น้ำหนักไปที่คาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดไปถึงระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบ ตังค์นะคะถ้าถ้าเป็นคนไทยพูดกันก็ประมาณนี้
อืม
ทีนี้พอมันเป็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยประเด็นที่ตลาดคาดหวังมันก็จะเป็นโทนเรื่องของดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวลดลงและอาจจะมากดดันเรื่องของกนง.ซึ่งเมื่อวานนี้จะพบว่าทางด้านของกระทรวงการคลังก็เริ่มมีการที่จะเชิญผู้ว่าแบงก์ชาติหารือในสามประเด็นนะคะประเด็นแรกคือเรื่องดอกเบี้ยประเด็นที่สองคือเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าและประเด็นที่สามคือการเข้าถึงสภาพคล่องของเขาเรียกว่าสภาพคล่องของระบบเศรษฐกิจอะค่ะ
ครับ
ดังนั้นในลักษณะของตรงนี้มันก็เลยจะไปมีผลกับทางด้านของความคาดหวังการปรับลดดอกเบี้ยในบ้านเราซึ่งประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยมันจะเป็นประเด็นถัดไปจากเรื่องของ Digital Wallet ในโอกาสต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นในช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ยพี่กอล์ฟแนะนำนักลงทุนยังไงล่ะคะ เพราะว่าเราก็กำลังอยู่ในช่วงการรอผลการประชุมของเฟดด้วยอะค่ะ
ก็คงจะเป็นลักษณะของการเลือกเล่นเป็นรายบริษัทไปนะคะ คือโทนอ่ะมันคือไต่ระดับไปทางด้านบวกอย่างที่เมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกแล้วแหละ อาจจะมีพักตัวระหว่างทางแต่กรอบการพักตัวจะไม่ได้ลึกนักนะคะ ทีนี้กรอบของการพักตัวเนี่ยมันมีอยู่สอง step step แรกคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ step ที่สองก็คือประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่ว่า step สุดท้ายที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่น่าจะไม่น่าจะต่ำกว่านั้น เพราะว่ามันมีปัจจัยเชิงบวกสนับสนุนอยู่
อืม ครับ
ทีนี้การขยับขึ้นเนี่ยเราจะเลือกหุ้นเราก็อาจจะเลือกหุ้นจาก สองสาม ธีมนี้ค่ะธีมแรกก็คือเรื่องของดอกเบี้ยโทนดอกเบี้ยโลกเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางของการปรับตัวลดลง แล้วก็ความคาดหมายต่อกนง.บ้านเราก็ถูกคาดหมายไว้ว่าอาจจะถูกกดดันให้ลดดอกเบี้ยนะคะ ดังนั้นโดยรวมก็เลยจะทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกโซนที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยมีแนวโน้มไปทางด้านบวก วันนี้ก็แนะนำไปที่ตัวของกลุ่มที่เป็น Finance ที่เป็น Non Bank อะค่ะ ก็จะเป็นตัวของสวัสด์นะคะส่วนอีกธีมหนึ่งก็คือธีมเกี่ยวกับเรื่องของพวก
ครับ อืม
commodity ค่ะดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็เป็นหนึ่งใน commodity นะที่มีโอกาสปรับตัวลดลง แต่ว่าไอ้ commodity ตัวอื่นเนี่ยมันมีการฟื้นตัวกลับอย่างเช่นตัวของเกษตรยางพาราแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นในกลุ่มของปิโตรเคมีที่อาจจะเกิดการฟื้นตัวกลับอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจีนยังไม่ฟื้นแล้วก็ demand จีนยังอ่อนแอนะคะแต่ว่าหุ้นในแถวสองเนี่ยจะมีน้ำหนักต่อการ
ครับ
rebound กลับค่ะ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ